เต็มที่นั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือเราไม่ได้
เจ้าหน้าที่ปปช.จังหวัดพิจิตร
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยโค้ช ที่ปรึกษา กรรมการ
ศูนย์กลางการพัฒนารวบรวมข้อมูลข่าวเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตร จัด ครับผมครับผมนายอภิชาติปุญญธัญพงศ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรนะครับผม สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็ มีหน้าที่อำนาจนะครับก็ ทำอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามภารกิจนะครับก็คือด้านการปราบปรามการทุจริตนะครับด้านการตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็ด้านป้องกันการทุจริตนะครับ สำหรับสถานการณ์
ที่โพสต์อย่างเงี้ยนะคะ หรือทาง สื่อวิทยุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรวมไปถึงนะคะในส่วนของโค้ชนะคะที่ปรึกษา
ต่อต้านการทุจริตลงสู่ชุมชน นำไปสู่การส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้สำหรับภาคประชาชนในชุมชน เป็นแหล่งเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้การถ่ายทอดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่มีความยั่งยืน โดยกำหนดรูปแบบการจัดกิจกรรมเป็นการสัมมนาเชิงปฏิบัติการอาชีพระดับอำเภอ หรือตำบล รวมถึง ร่วมกิจกรรมร่วมเรียนรู้เทคนิคการจับตามองและแจ้งเบาะแส
นะคะ เป็นเรียกว่ามาด่วนๆเร็วๆนะคะจริงๆแล้วเมื่อเช้าเนี่ยกำลังอยู่ในห้องประชุมของเอเปกทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้เนี่ยนะคะ ชมรมสตรองเนี่ย เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อาจารย์คงไม่พูดเล่าเรื่องประวัตินักหนานะคะเป็นปีแรกนะคะในปีนั้นเนี่ยก็จะมี ยี่สิบเจ็ด จังหวัดนะคะที่เป็น จังหวัดนำร่องของเรื่อยจนถึงปีนี้นะคะ อาจารย์คิดว่า
ครับวันนี้ สำนักงานปปชจังหวัดพิจิตรนะครับ จัดกิจกรรมชมรมสตรองนะครับกำลังให้สมาชิกลงทะเบียน วันนี้นะครับกิจกรรมนะครับ